ในส่วนคลิปที่สองนะคะ เราจะถักส่วนขา ขาสองข้าง แล้วก็ถักขึ้นลำตัวนะคะ แล้วก็จะมีส่วนหาง แล้วก็ เราเหลืออะไรอีกนะ เหลือแผงคอนะคะ แล้วก็เย็บประกอบได้เลยอ่ะแต่เดี๋ยวต่อไปเรามาถักส่วนขาก่อนนะคะ ขาสองข้างเนี่ย ขาเราจะใช้ทั้งหมดสองสีนะคะ จะมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นพื้นตัวตัวขาเขาเรียกอะไรส้นอะส้น ส้นเท้าข้างล่างอะค่ะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ พันไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แถวแรกของขาถักด้วย ถักด้วยสีน้ำตาลนะคะ ถักด้วย แปด เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เสร็จแล้วก็รูดงานเข้าหากันนะคะ เอาไหมพรมมาขั้นแถวเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ ถักด้วย แปด วี วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า วี ที่หก วี ที่เจ็ด แล้วก็ วี ที่แปดนะคะ แถวที่สาม แถวที่สามยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะคะ ถัก X อย่างเดียวค่ะ ได้ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ พอถึง X สุดท้ายค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องรวบนะคะ ให้คาเข็มกับไหมไว้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้มีสองห่วงอยู่ในเข็มแบบนี้นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆจับสีเหลืองมานะ จับมาไว้ด้านซ้ายแบบนี้นะ เราจะเกี่ยวสีเหลืองค่ะ ให้เข้าไปปิดห่วงสองห่วงที่เราเหลือไว้เนี่ยค่ะ แบบนี้เกี่ยวมาแบบนี้นะ แล้วก็ดึงสีน้ำตาลให้ตึง แล้วเราต่อไปเราก็จะถักด้วยสีเหลืองนะคะ ส่วนไหมที่เอามาต่อเนี่ยเราก็พาดไว้ตรงกลาง เราจะถักไปซ่อนไปแบบนี้นะคะ เราจะถัก X อย่างเดียวค่ะ สี่ ห้า หก อีกสามแถว เราก็จะได้แถวละสิบหกนะคะ แต่ถักเป็นด้วยสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนะคะ พอเราถักไปสักพักหนึ่ง ซ่อนไหมไปได้สักพักหนึ่งเราก็ตัดสีน้ำตาลออก แล้วเราก็ถัก X ต่อนะคะ ถัก X อย่างเดียวจนถึงแถวที่หกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ นี่ค่ะ ได้หกแถวแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนๆถักด้วยแพทเทิร์นเดียวกันเนี่ยค่ะ ถักมาอีกหนึ่งข้างนะคะ เราจะเอาสองข้างเนี้ยมาถักต่อกันนะคะ ข้างส่วนข้างแรกเนี่ยพอครบหกแถวเพื่อนๆก็ปิดงานแล้วตัดไหมแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้วิธีการต่อนะคะ เราจะถักวนที่ขาที่สองของเราเนี่ยค่ะ วนไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมดสิบ สิบหกเนาะ สิบหก x ค่ะ เนี่ยค่ะ วนไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ด้วย x อย่างเดียว พอครบ สิบหก x นะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ค่ะ ถักโซ่สองค่ะ ถักโซ่แบบนี้นะคะ เกี่ยว ควักไหม ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วงแบบนี้ เนี่ยค่ะ สองโซ่นะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็เอามาต่อกับอีกหนึ่งข้าง แทงไปที่ที่เขาจบก็ได้ค่ะ แทงไปอย่างนี้นะ แล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วง เสร็จแล้ว เพื่อนๆถัก X อีกหนึ่งข้าง ข้างนี้ค่ะ ถักไปอีกทั้งหมดรอบแถวก็จะได้ทั้งหมด สิบหก นะคะ สิบหก x ค่ะ เสร็จแล้ว จับงานหงายขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นลายที่โซ่นะคะ เพื่อนๆถัก x ไปบนโซ่ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สอง x หนึ่ง แล้วก็สอง อ่า ทีนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเดียวกับที่เรายังขั้น ขั้นไหมไว้อะค่ะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะถักแถวที่สอง ของส่วนลำตัวนะคะ ด้วย ห้า x แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด หก ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆก็ถัก ห้า เอ็กซ์ วี ต่อนะคะ อีก ห้า ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่สามถึงแถวที่สิบห้านะคะ ให้ถัก X อย่างเดียวค่ะ เราก็จะได้แถวละ สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ถัก X ไปก่อนถึงแถวที่สิบห้า แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ ครบ สิบห้า แถวแล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆกลัวงงนะคะ เรานับจากข้างล่างก็ได้ เราถัก เราถักขามาทั้งหมด หก แถวใช่ไหมคะ บวกไปอีก สิบห้า แถวก็คือนับรวมแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็จะจบที่แถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พอครบ ครบ X แถวที่ สิบห้า นี่แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเอาใยนะคะ เอาใยมายัดเข้าไปด้านในก่อน ยัดเข้าไปตรงส่วนขาก่อนนะคะ สองข้าง ยัดให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปในขาให้เต็มก่อน เดี๋ยวส่วนลำตัวเดี๋ยวเราค่อยยัดเพิ่มได้นะคะ เอาตรงนี้ให้เต็มก่อน ต่อไป ต่อไปแถวที่ สิบหก นะคะ แถวที่ สิบหก เราจะถักด้วย ห้า เอ็กซ์ เอ ค่ะ ได้ทั้งหมด หก ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ เหลืออีก ห้า ชุดนะคะ ห้า เอ็กซ์ เอ ต่อไปแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ แถวที่ สิบเจ็ด ถัก X อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ จะได้ สามสิบหก เอ็กซ์ นะคะ อ่า ถัก X แถวนี้ก่อนนะคะ สามสิบหก เอ็กซ์ ค่ะ ต่อไปแถวที่สิบ แถวที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด นี่เราจะถักด้วย สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักต่ออีก สอง ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ สิบเก้า นะคะ แถวที่ สิบเก้า ถักด้วย X อย่างเดียวค่ะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสาม เอ็กซ์ นะคะ แถวที่ สิบเก้า X อย่างเดียว ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ แถวที่ ยี่สิบ นะคะ ถักด้วย เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ ได้ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักต่ออีก สอง ชุดนะคะ เดี๋ยวกลับมาปิดงานกันค่ะ นี่ค่ะ พอจบแถวที่ ยี่สิบ นะคะ เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วง ถักโซ่หนึ่งนะคะ ส่วนของไหมที่เหลือเนี่ยค่ะ ที่จะ ดึง ดึงสักสาม สามคืบนะคะ เราจะเอาไว้ใช้เย็บติดกับส่วนหัวนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆดึงไหมพรมที่คั่นออกได้เลย เราจะยัดใยเข้าไปเพิ่มในส่วนตัวนะคะ เมื่อกี้เรายัดไปในส่วนขาแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็ยัดเข้าไปเพิ่มแล้วก็จัดทรง ยัดเข้าไปให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ส่วนตัว หัว ได้เกือบครบแล้วนะคะ เราเหลือหางกับ แผงคอนะคะ ที่ยังต้องถักอยู่ เดี๋ยวนะคะ ให้มันขอยัดให้มันเต็มทุกส่วนก่อน ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัว เดี๋ยวเราก็ไปเย็บติดกับหัวแบบนี้ อ่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถัก ชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ไปมาถักส่วนหางกันนะคะ หางเราใช้สองสีค่ะ สีแรกเป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่า ถักแถวแรกค่ะ พันไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิม แล้วก็ถักแถวแรกด้วย หกเอ็กซ์ นะคะ ส่วนหาง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ ส่วนใหญ่พอเวลาถักมาหลายๆชิ้นส่วนแล้วอะค่ะ หลังๆตอนเริ่มต้นงานเนี่ย แอดมินจะค่อนข้างไปเร็วนิดนึงนะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆก่อน เพราะว่า เหมือนเราก็ถักมาหลายชิ้นส่วนแล้วอะนะคะ แล้ว เอ่อ แล้วตอนเริ่มต้นงานเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะคะ แอดมินก็หลังๆก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วยนะคะ ต่อไปแถวที่สองเราจะถักด้วย สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ จะได้ทั้งหมดสองชุดนะคะ X ที่หนึ่ง X ที่สอง แล้วก็ V นะคะ แล้วก็อีก หนึ่งชุดนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ V ถ้างานมันงุ้มเข้านะเพื่อนๆดัน ดันออกนะคะ เราจะ ให้ในตรงส่วนที่มีลายอะค่ะ อยู่ด้านนอกนะคะ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V ทีนี้จะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ X แล้วก็ V X แล้วก็ V ต่อไปแถวที่สี่กับแถวที่ห้าถัก X อย่างเดียวค่ะ ได้แถวละ สิบสอง x นะคะ เดี๋ยวส่วนหางพอถึงห้าแถวอะค่ะ เพื่อนๆเอาใยเข้ามายัดไปก่อนนิดนึงนะคะ นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลดงานแล้วก็ จะเล็ก มากละ จะยัดไม่ค่อยได้นะคะ ใส่ไปแค่นี้พอค่ะ แล้วก็แถวที่หก ทีนี้พอเวลาเรายัดใยไปแล้วอะค่ะ แล้วมันมันจะฟูขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆเราใช้นิ้วที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ช่วยกดเข้าไว้นะคะ แถวที่หก สีน้ำตาลอยู่นะคะ จะเป็น A อย่างเดียวค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด หก A หนึ่ง เดี๋ยวจบแถวนี้เราต้องเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลือง สอง สาม เนี่ยค่ะ แอดมินยังใช้นิ้วช่วยกดใยอยู่นะ สี่ ห้า แล้วพอ A สุดท้ายนะคะ ไม่ต้องรวบนะคะ เราจะเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆยังจำวิธีการเปลี่ยนสีได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาสีเหลืองมาเกี่ยวนะ ทีนี้ตั้งแต่แถว แถวที่เจ็ดจนถึงแถวที่สิบอะค่ะ เพื่อนๆถักด้วยสีเหลืองนะคะ ถัก X อย่างเดียว เราจะได้แถวละ หก เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะไม่ยัดใยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ แอดมินตัดสีน้ำตาลออกก่อนเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถัก X อย่างเดียวเลยนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่สิบ ถักด้วยสีเหลืองนะ นี่ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พอจบแถวที่สิบ เราก็ปิดงานได้เลย แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วง ถักโซ่หนึ่ง ดึงไหมสักคืบกว่าเกือบสองคืบก็ได้ค่ะ อันนี้เราเอาไปใช้เย็บแต่ว่าใช้ไม่เยอะนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงไหมที่คั่นออกได้เลย เราก็จะได้หางแบบนี้นะ อ่า เราก็จะไปติดประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งชิ้นชิ้นส่วนนะคะ ก็คือชิ้นส่วนของ แผงคอนะคะ แผงคอเนี่ยเราจะ ถัก ถักขึ้นต้นด้วยโซ่ก่อนนะคะ ในส่วนของแผงคอค่ะ เดี๋ยวเราต้องถักโซ่ให้ได้ความยาว แบบนี้เลยค่ะ รอบ รอบหัวเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถักไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีการถักโซ่นะคะ พันไหมไปที่นิ้วเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เหลือไว้ เหลือไว้สักประมาณนี้นะคะ ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็แทง เข็มเข้าไปถักดึงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลองถักสัก หกสิบนะคะ หกสิบโซ่ก่อนเนี่ยค่ะ เราก็ควักไหมเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หกสิบ อ่ะ ลองดูก่อนนะคะ หกสิบ คือจะไม่ได้ไม่ได้ครอบไปตรงกลางเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเย็บอะค่ะ เย็บติดกับกับตัวค่ะ เราก็ต้องเนี่ยเหมือนเราเย็บติดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราเอาแผงคอมาคล้องอะค่ะ มันก็จะต้องมาอยู่ตรงด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ หกสิบได้ไหม หกสิบไม่น่าจะพอ เดี๋ยวเพิ่มอีกสัก สักห้านะคะ เป็นหกสิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค น่าจะพอแล้วค่ะ ทีนี้วิธีการทำเป็นเหมือนแผง แผงคอนะคะ เพื่อนๆถักโซ่ ถักโซ่ขึ้นไปนะคะ แปดโซ่ค่ะ แต่ว่า กดตรงโซ่สุดท้ายของเราไว้นะคะ โซ่ที่เป็นโซ่หกสิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้แปดโซ่แล้วใช่ไหมคะ เอามาแทงตรงโซ่ โซ่ที่เราจิ้มมือไว้อะ โซ่สุดท้ายของเราที่หกสิบห้าค่ะ เราก็ถัก X ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ถักโซ่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็มาถัก X ที่หลักถัดมาค่ะ เนี่ยเราจะทำซ้ำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แล้วก็มาถักที่ หลักที่สาม อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ เป็นฟูๆแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เราก็ถักไปจนครบเลยอะค่ะ จนครบหกสิบห้าโซ่ของเราอะค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักต่อไปนะคะ ถักแบบนี้ค่ะจนครบเส้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาถักต่อกันนะคะค่ะถักมาครบแล้วนะคะ ทีนี้ไออันเนี้ยที่แอดมินเอาเข็มกลัดมา มาห้อยไว้นี่ก็คือมันเป็นห่วงแรกนะคะก็คือเอามาห้อยไว้เวลาเรา เหมือนเวลาเรามาเรียงสายอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นอันแรกแบบนี้นะคะแค่อำนวยความสะดวกเฉยๆค่ะทีนี้พอจบอันสุดท้ายใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ถักโซ่เลยค่ะแล้วก็ดึงใหม่นะคะดึงสัก สามคืบ สามสี่ คืบอะค่ะดึงยาวนิดนึงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้ เย็บรอบเลยนะคะ นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวตอนไปเย็บอะค่ะเราต้องไปไล่ ไล่เส้นให้เขาตรงนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวมินลองนะ ลองทาบดูไม่เคยถักเหมือนกันค่ะตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องไปไล่เส้นนี่มันก็จะได้ตรงประมาณนี้นะคะะเดี๋ยว เย็บประกอบนะคะแอดมินรบกวนตามดูคลิปที่สามนะคะแล้วก็ เตรียมพวกลูกตาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีจมูกสำเร็จก็เตรียมไว้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ